ดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2025 พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงเรา เยโฮวาโรฮี ข้อท่องจำ พระองค์จะทรงเลี้ยงฝูงแพะแกะของพระองค์อย่างผู้เลี้ยงแกะ พระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในพระกรของพระองค์ พระองค์จะทรงอุ้มไว้ที่พระสรวงและทรงค่อยๆนำบรรดาที่มีลูกอ่อนไป อิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 1 อ่าน ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึง 14 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปีกันดารวิถี 27 ถึง 29 พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนสดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 1 ก่อนที่ดาวิดจะเผชิญหน้ากับโกลิอัทใน1ซามูเอลบทที่ 17 เขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะที่ดูแลแกะของบิดา วันหนึ่งมีหมีมาโจมตีแกะและเขาก็ฆ่าหมี อีกวันหนึ่งมีสิงโตมาเอาลูกแกะออกจากฝูง เขาเลยตามมันไปช่วยลูกแกะและฆ่าสิงโต ดาวิดไม่ยอมให้นักล่าเอาแกะตัวใดไป เขาปกป้องมันอย่างดุเดือด แม้ว่าจะเสี่ยงต่อชีวิตของเขาก็ตามหากดาวิดซึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งสามารถปกป้องแกะของเขาได้เช่นนั้น พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีจะยิ่งดีไปกว่านั้นอีกหรือ ตราบใดที่พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงของท่าน ท่านก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับการคุ้มครองฟื้นฟูการรักษาความอุดมสมบูรณ์และพระพรอย่างอัศจรรย์จากพระเจ้าอีกมากมาย ท่านที่รักพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงของท่าน ท่านคือความรับผิดชอบของพระองค์ เหตุนี้พระองค์จึงตรัสในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 25 ถึง 33 ว่า ท่านไม่ควรวิตกกังวลว่าจะกินอะไรหรือนุ่งห่มอะไร จงแสวงหาพระเจ้าก่อนและทุกสิ่งที่ผู้คนไล่ตามจะถูกเพิ่มแก่ท่านโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามท่านต้องทราบว่ามีเพียงแกะเท่านั้นที่สามารถมีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะได้ มัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 32 กล่าวว่า พระเจ้าจะแยกแกะของพระองค์ออกจากแพะในพระคัมภีร์ตอนนั้น พระเยซูทรงใช้คำว่า his เมื่อกล่าวถึงแกะ แต่เมื่อกล่าวถึงแพะพระองค์ใช้คำว่า the แพะไม่ใช่ของพระเจ้า แกะเท่านั้นที่เป็นของพระองค์ คำถามคือท่านเป็นแกะหรือไม่ ในบริบทที่เกี่ยวกับคำว่า his และ the เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ his ซึ่งหมายถึงของพระเจ้า ในยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 7 พระเยซูตรัสว่าแกะของพระองค์ฟังเสียงของพระองค์ ครั้งสุดท้ายที่ท่านใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าเพื่อได้ยินเสียงของพระองค์คือเมื่อใด ท่านรู้จักเสียงของพระองค์หรือไม่ สดุดี 100 ข้อที่ 3 กล่าวว่า แกะไม่ได้เป็นของตัวเอง มันเป็นเหมือนดินเหนียวในมือของช่างปั้น ตามที่มัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 33 ถึง 40 กล่าวว่า แกะมีความรักอยู่ในใจ แกะให้อาหารแก่คนหิวโหย ให้เสื้อผ้าแก่ผู้เปลือยกาย และเยี่ยมเยียนผู้โดดเดี่ยว นอกจากนั้นแกะก็ได้รับการปกป้องจากผู้เลี้ยงแกะเมื่อนักล่าโจมตี ท่านเป็นแกะในคอกของพระเจ้าหรือไม่ ความรักสูงสุดของผู้เลี้ยงแกะที่มีต่อแกะของตนคือ เมื่อเขาสละชีวิตเพื่อแกะของตน และพระเยซูทรงทำเช่นนี้ เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 11 ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 13 ท่านที่รัก ท่านได้ยอมรับการจัดเตรียมอันเป็นนิรันดร์ของผู้เลี้ยงแกะที่ดี เพื่อความรอดของท่านหรือไม่ หากท่านยังไม่ได้ทำ ท่านต้องทำทันที เมื่อพระเจ้าผู้เป็นเลี้ยงแกะของท่าน ท่านก็มีทุกสิ่งที่ต้องการ การเป็นแกะในฝูงของพระเจ้า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นกับท่านได้ ข้ออธิษฐานพระผู้เลี้ยงแห่งจิตวิญญาณของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มอบการควบคุมให้พระองค์อย่างเต็มที่ในวันนี้และตลอดไป อาเมน